ครับตอนแรกเราไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความเงียบนำเสนอเรื่องความเงียบตลอดทั้งเรื่องเลยอะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเซอร์ไพรส์เราดีเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกแบบว่าการที่แบบว่ามี practical effect เนาะมีการแบบเลือดสาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันตรงโจทย์แล้วก็แบบมันเหนือความคาดหมายเยอะไปมากจริงๆแล้วผมก็เป็นคนพูดมากเนาะ <chuckles> ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปอยู่ในดินแดนที่แบบไม่ต้องพูดเลยหรือแบบใช้แค่แบบว่าภาษาท่าทางที่แบบบางทีอาจจะไม่เข้าใจกันเองอะเรารู้สึกว่าเราน่าจะต้องอึดอัดแล้วก็แบบว่า <chuckles> อยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนครับผมซาเมล่าคือเขาเป็นแบบคือเป็น Scream Queen ที่แบบว่าเหมาะกับทางเนี้ยโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเรานึกถึงชื่อเขานะก็คือ Ready or Not เลยเรื่องแรกแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบทอะไรที่มันเกี่ยวกับเลือดสาดหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบผู้หญิงคนเดียวที่ลุยเดี่ยวๆอะคือเขาเนี่ยเอาอยู่ตลอดทุกเรื่องเลยแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ